ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับฮวงหลงรับมาเปิดดูแล้วถอนหายใจ น้ำจากแม่น้ำหลังภูเขาไม่อนุญาตให้นำออกมาข้าจะเก็บ2 ขวดนี้ไว้ก่อน ตอนนี้กลับไปพักผ่อนได้ จำไว้ว่าพรุ่งนี้ในยามเช้าให้เจ้ากลับมาที่นี่อีกครั้ง ข้าจะพาไปหอคัมภีร์ประจำสำนักและเลือกวิชาที่เหมาะสมให้ หลังจากได้ยินคำนั้น หวังหลินตื่นเต้นดีใจโค้งคำนับให้ก่อนจะลาออกไป แม้ว่าระดับฝึกตนของเขาจะสูง แต่มีเพียงวิชาแรงโน้มถ่วงวิชาเดียวเท่านั้น หลังจากที่หวังหลินออกไป ฮวงหลงหันกลับมา โค้งคำนับและพูดขึ้นอย่างนอบน้อม ผู้อาวุโสช่างกวน ท่านคิดว่าหวังหลินพูดความจริงหรือไม่ และเราจะต่อรองกับเขาเช่นไรดี ชายชราผิวคล้ำสวมเสื้อคลุมยาวสีฟ้า เดินออกมาจากโถงหลักใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น จริงแค่ไหนนะหรือ ฮวงหลง เจ้าก็บอกไม่ได้หรือว่าเด็กน้อยคนนั้นไม่ได้พูดความจริงประโยคเดียว ฮวงหลงเผยสีหน้าอึดอัด เขาเป็นหนึ่งใน10ผู้อาวุโสขั้นสร้างลำต้น ในโลกผู้ฝึกเซียนความแข็งแกร่งถือว่าเป็นที่สุด เขาเป็นเจ้าสำนักและเหล่าพี่น้องเซียนที่เป็นผู้อาวุโส มีเพียงคนด้านหน้าคนเดียวที่ละทิ้งการออกไปโลกข้างนอก กฎของสำนักเหิงยั่วนั้น หากมีใครเข้าถึงขั้นสร้างลำต้นได้ เขาก็จะกลายเป็นผู้อาวุโส และได้รับสิทธิพิเศษ หากเข้าไปถึงขั้นแตกหน่อ ก็จะได้กลายเป็นผู้อาวุโสที่แท้จริงของสำนัก และถ้าเข้าถึงขั้นผลิดอกเมื่อนั้น ก็จะเป็นบรรพบุรุษของสำนักเหิงยั่วอย่างแน่นอน โดยปกติ10ผู้อาวุโสขั้นสร้างลำต้นจะปิดประตูฝึกฝน แต่หลังจากได้ยินข่าวสถานขวัญจากสำนักชวนเต้า ฮวงหลงรีบเข้าไปหา10ผู้อาวุโสเพื่อบอกผู้อาวุโสขั้นแตกหน่อทั้งสองเกี่ยวกับความจริงเรื่องนี้ รูปลักษณ์ของหวังหลินเป็นเรื่องที่เกินคาดการณ์จากฮวงหลงดังนั้นเขาจึงนำหวังหลินมาที่นี่เพื่อถามเขาและมีคำถามกับผู้อาวุโสขั้นสร้างลำต้นเช่นกัน ผู้อาวุโสช่างกวนมองดูขวดในมือฮวงหลง เขาตรวจสอบมันด้วยสัมผัสวิญญาณ จากนั้นพูดขึ้น เด็กน้อยเหลือขอคนนี้พูดความจริง เรื่องหนึ่งนี้เป็นน้ำจากแม่น้ำหลังภูเขาจริงๆ แต่หากบริโภคมันทุกวันก็จะช่วยเพิ่มการฝึกเซียนได้ ฮวงหลงลังเลชั่วครู่ ผู้อาวุโสช่างกวน ท่านคิดว่าวิชาที่หวังหลินใช้จะเป็นวิชาแรงโน้มถ่วงจริงๆนะหรือ ผู้อาวุโสช่างกวนมองไปที่ฮวงหลงก่อนจะพูดขึ้น ข้าเห็นการประลองของเขาแล้ว และยืนยันได้ว่าเขาได้ใช้วิชาแรงโน้มถ่วงจริงๆ ใบหน้าฮวงหลงเปลี่ยนเป็นตกใจมากขึ้น ใช้วิชาแรงโน้มถ่วงจริงหรือ แต่มันมีแม้แต่พลังที่จะจับต้องสมบัติวิเศษขนาดนั้นได้อย่างไงกัน ผู้อาวุโสช่างกวนเผยรอยเยือกเย็นและพูดขึ้น วิชาเซียนใดๆก็แล้วแต่ หลังจากผู้ฝึกซ้อมเป็นเวลานาน ก็จะให้สัมผัสพิเศษขึ้นได้ แม้มันจะไม่มีคุณค่าในเหล่าผู้ฝึกเซียน ขั้นสร้างลำต้น วิชาเซียนนี้ก็เป็นวิชาพื้นฐานส่วนใหญ่ ในโลกผู้ฝึกเซียน เจ้ายังไม่เข้าใจวิชาพื้นฐานมากกว่านี้หรือ ประวัติศาสตร์อันยาวนานขนาดนั้น ฮวงหลงพยักหน้าอย่างรวดเร็วเป็นเชิงตลก ผู้อาวุโสช่างกวน ลังเลชั่วครู่จากนั้นพูดขึ้น เด็กคนนี้แท้จริงแล้ว มีพลังอยู่ระดับ3 แต่เขากลับมีพลังปราณในร่างกาย มากมายนัก ดังนั้นข้าก็ไม่อาจตรวจสอบได้อย่างละเอียด ทั้งหมดข้าเดาว่า พลังของเขาอยู่ที่ระดับ 14 ขั้นรวบรวมลมปราณ ดังนั้นเขาควรจะถึงขั้นสร้างลำต้นเร็วๆนี้ ศิษย์คนหนึ่งมีความลับเป็นของตนเอง นั้นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสถานะของสำนักตอนนี้ถือว่าอันตรายอย่างใหญ่หลวง สำนักชวนเต้าเรียกว่าเป็นสำนักเล็กๆ ถึงจะถูกการส่งผู้อาวุโสขั้นรวบรวมลมปราณบางส่วนมาและพยายามเอาชนะหวังหลิน ด้วยการชักชวนซึ่งหน้านั้นอีก ฮวงหลงตกตะลึงเขาไม่ได้ถามเรื่องการชักชวนต่อ แต่ถามอีกเรื่อง ฮวงหลงน้อมคำนับผู้อาวุโสช่างกวน เรื่องเกี่ยวกับเหล่าบรรพบุรุษนั้น ผู้อาวุโสช่างกวนถอนหายใจ และกลายเป็นหน้าบึ้ง เขาส่ายหัวและพูดขึ้น ไม่มีการส่งข่าวกลับมาจากเหล่าบรรพบุรุษ 30 ปีแล้ว ข้ากลัวว่า เอ๊ะ นี่มันก็ไม่มีเรื่องไหนที่เจ้าสามารถทำได้ หากสำนักชวนเต้าต้องการยอดภูเขาเหิงยั่วจริงๆ เมื่อนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ แคว้นเจ้าเป็นแคว้นขนาดใหญ่ และมีเขตสำนักเหิงยั่วกระจายเป็นจุดๆ ก่อนที่ผู้อาวุโสที่แท้จริงจะทะลวงถึงขั้นผลิดอก ความอัปยศพวกนี้จะได้รับการชดใช้ ฮวงหลงยิ้มขมขื่นและพยักหน้าเงียบๆ ส่วนหวังหลินหลังจากที่เดินออกจากห้องโถงหลัก เหล่าศิษย์สายในทั้งหมดต่างมองเขาอย่างเคารพและชื่นชม นี่มันตรงกันข้ามกับวันก่อนยิ่งนัก ความแข็งแกร่งเป็นทุกอย่างในโลกผู้ฝึกเซียนจริงๆ หวังหลินรู้สึกสิ่งเร้าพวกนี้น้อยนิด เมื่อกำลังเดินกลับไปที่สวนสมุนไพรของซุนต้าซือ ขณะที่เขาเดินเข้าไป ก็ได้เห็นซุนต้าซือออกมารับด้วยรอยยิ้มอย่างรวดเร็ว ศิษย์คนเก่ง อาจารย์รอเจ้ามานานแล้ว นี่เป็นชาฟื้นฟูคุณภาพดีที่อาจารย์ปรุงให้ มันจะช่วยให้เจ้ารู้สึกขึ้นเมื่อดื่มลงไป เขาหยิบชาถ้วยหนึ่งจากโต๊ะหินในสวนขึ้นมาแล้วยื่นมันให้กับหวังหลิน ใบหน้าหวังหลินกลายเป็นบิดเบี้ยวเล็กน้อย พฤติกรรมซุนต้าซือเปลี่ยนไปรวดเร็วมาก เป็นเพราะว่าหวังหลินตกตะลึง ซุนต้าซือเห็นใบหน้าหวังหลิน เขายิ้มเก้ๆกังๆ และพูดด้วยความจริงใจผ่านสายตา หวังหลิน อาจารย์เจ้าไม่ได้เรื่อง และเราต่างเข้าใจผิดกันไปมาก หวังหลินไม่ได้หยิบถ้วยชา เขาตรวจสอบด้วยสัมผัสวิญญาณและพบกับพลังปราณที่มีความผันผวน ศิษย์เหนื่อยแล้ว ดังนั้นข้าจะไม่ดื่มชานี้ ซุนเต้าซือพูดรวดเร็ว เหนื่อย งั้นเจ้าก็ต้องพักผ่อนซะบ้าง ห้องที่เจ้าอยู่ก่อนนี้เล็กเกินไป จากนี้ต่อไป เจ้าอาศัยที่ห้องข้าก็ได้ ใบหน้าหวังหลินสงบเรียบ และเขาระมัดระวังในใจ ด้วยคำพูดนั้นในสำนักซุนต้าซือเป็นคนที่น่าจะมีพิรุธมากที่สุดสำหรับเขา ดังนั้นหวังหลินพยักหน้าพูดขึ้น ก็ดี ข้าจะไม่พักนานนัก จากนั้นคอยกลับไปหลังภูเขาเพื่อปิดประตูฝึกตนสัก 2-3 วัน ซุนต้าซือเปิดปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่หวังหลินรีบบอกลาและออกไป เขามองชาในมือ สายตาเต็มไปด้วยความเย็นเฉียบ ทันใดนั้นหวังหลินหันกลับไปมองรอบๆ ด้วยรอยยิ้มบาง และมองซุนต้าซืออย่างครุ่นคิด ใบหน้าซุนต้าซือแข็งทื่อ ศิษย์คนเก่งมีอะไรอีกหรือไม่ หวังหลินเผยใบหน้าแดกดัน เขาก้าวไปข้างหน้า 2-3 ก้าวแล้วพูดขึ้น อาจารย์ท่านดูกังวลไปนะ หัวใจซุนต้าซือเต้นถี่ยิบ เขาถอยหลังไป2 ก้าวแล้วคืนความสงบได้ อาจารย์กังวลจริงๆ เจ้าศิษย์ที่แข็งแกร่งกว่าข้า ข้าเพียงอยู่ระดับ5ขั้นรวบรวมลมปราณ หวังหลินมองชาแล้วพูดขึ้น อาจารย์ ดื่มชานี้เพื่อศิษย์เถิด ใบหน้าซุนต้าซือเปลี่ยนไปทันที และเขาก็ฝืนยิ้ม อะไรนะ หากเจ้าไม่ดื่ม ข้าก็จะเททิ้ง พูดเช่นนี้เขาโยนแก้วไปบนพื้น และเคลื่อนตัวกลับ 2-3 ก้าวจนถึงหน้าประตู อาจารย์ดื่มมันซะ หวังหลินสงบเงียบ เขากระตุ้นวิชาเซียนแรงโน้มถ่วง ถ้วยชาที่กำลังตกลงบนพื้น ก็หยุดลงและลอยเข้าหาซุนต้าซือ หวังหลินถอนหายใจ เขารู้ว่าซุนไต้ซือมีเจตนาปองร้ายอยู่แล้ว เนื่องจากมีบางอย่างผิดปกติในถ้วยชานี้ ใบหน้าซุนต้าซือยุ่งเหยิงหลังจากครุ่นคิดอยู่นาน เขาก็ขมวดคิ้วขึ้น หวังหลินดูเหมือนเจ้ายังมีความเข้าใจผิดกับอาจารย์ของเจ้า เจ้าเชื่อว่าจะมีอะไรผิดปกติในชานี้หรือ ก็ได้ข้าจะดื่มมัน ซุนต้าซือหยิบถ้วยชาและดื่มลงไป จากนั้นเขาก็โยนถ้วยชาไปบนพื้น พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ พอใจหรือยัง ท่านเจ้าสำนักเรียกข้าไปสอบถาม ถ้ามันสายก็คงแย่นัก ถ้ามีอะไรอื่นอีก ค่อยคุยกันภายหลังละกัน พูดเช่นนี้เขาก็หันจากไป สายตาของหวังหลินเบิกกว้าง และเคลื่อนร่างเข้าไปหาใบหน้าซุนต้าซือ เปลี่ยนไปและรีบยกมืออย่างรวดเร็ว แต่เขาเพียงอยู่ระดับ5จะเทียบกับหวังหลินได้เช่นไร ขนาดนั้นเขาก็ถึงถัดจากซุนต้าซือ สายตาเบิกกว้าง และตบเข้ากับอกของซุนต้าซือ เมื่อตอนที่ซุนต้าซือดื่มชา เขาสังเกตได้ว่ามันไม่ได้ดื่มจริงๆ แต่กลับอุ้มด้วยพลังปราณไว้อีกชั้น ด้วยการตบนั้น พลังปราณของซุนต้าซือกระจัดกระจายและน้ำชาละลายเข้าสู่ร่างซุนต้าซือทันที ใบหน้าซุนต้าซือเปลี่ยนไป เหลือเพียงแววตาโกรธเกรี้ยว รีบพูดขึ้นทันที หวังหลิน เจ้ากำลังทำอะไร เจ้าต้องการจะฆ่าอาจารย์ของเจ้าหรือ ถ้าเจ้าฆ่าข้า สำนักเหิงยั่วไม่ยกโทษให้แน่ หวังหลินเงียบเสียงและส่งสัมผัสวิญญาณตัวเองออกไปและพบว่าน้ำชาได้ละลาย เข้าสู่ร่างซุนต้าซือเรียบร้อย จากนั้นเขาก็รู้สึกถึงสายใยสีเงินที่เกิดจากน้ำชาเข้าสู่หัวซุนต้าซือ ซุนต้าซือรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ แต่ก่อนที่เขาจะทันได้พูดอะไร สายใยสีเงินก็ถึงสมองเรียบร้อยแล้ว ชั่วอึดใจเดียว ใบหน้าโหดร้ายของเขาก็เริ่มผ่อนคลาย หวังหลินจ้องซุนต้าซือและสังเกตได้ว่ามีบางอย่างถูกระงับไป ซุนต้าซือดูเหมือนจะซึมเศร้าเล็กน้อย เขาครุ่นคิดเล็กน้อย จากนั้นจึงถามขึ้น อาจารย์ ศิษย์ไม่ได้พยายามจะฆ่าท่าน แต่ท่านกลับต่อต้านข้าเอง หากท่านดื่มชาจริงๆ ข้าก็คงไม่ต้องทำเช่นนี้ ใบหน้าซุนต้าซือยังคงทื่อลง เขาพูดขึ้นรวดเร็ว ชานี้ไม่ควรดื่มลงไป หวังหลินตกใจ เขาตรวจสอบซุนต้าซืออย่างระมัดระวัง จากนั้นก็ถามขึ้น ทำไมถึงไม่ควรดื่ม ชานี้มีส่วนผสมหญ้าไส้เดือนใยไหม หวังหลินหรี่ตา หญ้าไส้เดือนใยไหม มีผลสะท้อนอะไร สามารถควบคุมคนที่ดื่มชาลงไปได้ชั่วเวลาสั้นๆ มันเป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างหุ่นเชิด หวังหลินเผยจิตสังหารแผ่แววตา ทำไมท่านต้องการให้ข้าดื่มมัน ตั้งแต่ที่ข้าพบว่าเจ้ามีน้ำเต้าพวกนั้น ข้าเก็บความสงสัยไว้ในใจ ดังนั้นข้าจึงรับเจ้าเป็นศิษย์ เดิมทีข้าต้องการให้เจ้าเข้าถึงระดับแรกก่อน ถึงจะใช้วิชาค้นหาวิญญาณกับเจ้าได้ แต่ได้ให้เจ้ากินหญ้ากระจายปานไปแล้ว ดังนั้นข้าจึงคิดว่ามันอาจจะใช้เวลามากกว่า10 ปี เพื่อเข้าสู่ระดับแรก และนั่นทำให้ข้าคิดขึ้นได้ในการประลอง เจ้าได้แสดงฝีมือที่แข็งแกร่ง ดังนั้นข้าจึงคิดว่าเจ้าต้องมีน้ำเต้าพวกนั้น และความลับอื่นๆอีก ข้าต้องการเพิ่มระดับฝึกตนของข้าดังนั้นจึงคิดว่าเจ้าดื่มชานี้ หวังหลินสูดหายใจลึกและถามขึ้น หญ้ากระจายปานคืออะไร ท่านได้บอกคนอื่นเรื่องข้าอีกหรือไม่ และทำไมท่านถึงไม่ใช้หญ้าไส้เดือนใยไหมนี้กับข้าคราวก่อน หญ้ากระจายปานนั้นใช้เพื่อช่วยให้ลดระดับฝึกตนของเจ้าออกทั้งหมด ส่วนเรื่องเกี่ยวกับเจ้าข้าไม่เคยบอกใครเลย ข้าไม่ต้องการให้คนอื่นแย่งน้ำเต้านั้น และหลังจากนั้นหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้เปลี่ยนไป ดังนั้นขณะที่ข้าพูดอยู่นี่ก็ควรจบด้วยการเจ็บปวดแทนเอง ข้าจึงตัดสินใจทำมัน ส่วนเรื่องหญ้าไส้เดือนใยไหม ข้าไม่มีมันคราวก่อนและเพิ่งได้มันมาจากผู้ฝึกเซียนคนอื่น ตอนที่ข้าออกจากภูเขาเมื่อปีที่แล้ว ผู้ฝึกเซียนคนนั้นพูดว่าหากใช้กับผู้ฝึกตนที่ต่ำกว่าขั้นสร้างลำต้น มันจะมีโอกาสถึง 9 ส่วนที่จะสำเร็จ เดิมทีข้าต้องการจะใช้มันกับหลิวหยุนเจียเพื่อให้เขานำยาออกมาให้ หวังหลินกลายเป็นโกรธเคืองและเย้ยหยัน ท่านไม่กลัวว่าข้าจะตรวจเจอหรือ ความลับที่เจ้ามี ข้าไม่กังวลอะไรมาก ข้าแก่แล้ว ถ้าข้าไม่เพิ่มระดับขึ้น เมื่อนั้นข้าก็ไม่อาจเข้าสู่ขั้นสร้างลำต้นได้ตลอดชีวิต ความจริงข้าไม่ได้มั่นใจ หากเจ้าไม่ได้กลับมาในวันนี้ ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจเสี่ยงดวง และเตรียมชานี้ขึ้นมา ถ้าเจ้ากลับมาข้าคงเสนอชานี้ให้ แต่หากไม่ข้าเดาว่าเจ้าคงอยู่กับท่านเจ้าสำนักและอาศัยในภูเขาด้านหลังเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นข้าไม่มีทางเลือกอื่นอีก แววตาเยือกเย็นปรากฏบนใบหน้าหวังหลิน ท่านพูดว่าเจ้าสำนักเรียกหาท่าน เป็นความจริงหรือไม่จริง ขณะที่ทุนต้าซือพูดออกมา แววตาหวังหลินหลี่ลงและใช้มือตัวเอง ทุบไปบนศีรษะซุนต้าซือ เลือดพุ่งออกมาจากรูทวารทั้งหมด และเขาก็ร่วงหล่นลงบนพื้น หวังหลินจ้องไปที่ร่างซุนต้าซือ เขารู้สึกอยากจะเปล่งออกมาเป็นคำพูด นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ฆ่าคน และมันเป็นอาจารย์ของเขาเอง หลังจากหวังหลินครุ่นคิดอยู่นาน เขาก็แบกร่างซุนต้าซือไว้ และเดินออกจากสำนักเหิงยั่ว ด้วยสีหน้าเย็นชาจนถึงภูเขา จากนั้นก็โยนร่างลงไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ